ป้าไม่ได้บอกว่าขอช้อน
ว้าวกับข้าวมาแล้ว เส้นจันทร์
หยิบดีๆแล้วก็
ผัดหมี่เส้นจันทร์อยากกินอันนี้
ปลาแบบระวังหก
หมูอะไรนะ
ทุก
หมูมะกริด
หมู
คน
หมูมะปึก
แล้ว
โอเค
ด้วย ทุกคนนะ
หมูมากิ
ใครที่อยากกินข้าวไข่เจียวที่นี่มีเหมือนกัน
ครับ
หนูรอมา20 ปีแล้ว
<laughs> หนูยังไม่ได้กิน เอาข้าวมาแล้ว แต่ยังไม่มีไข่เจียว
อ้าว เขาให้นี่แล้วนี่จาน
<laughs> หนูรอมา20 ปี <laughs> เรามาดูกันร้านอะไรนะ
เขาให้ช้อนมาด้วย
อิ่มอกอิ่มจันนะคะ อยู่ตรงแถว
อิ่มอกอิ่มใจ
ถนนหทัยราษฎร์ฮะ
อิ่มอกอิ่มใจไม่ใช่อิ่มอกอิ่มจัน
อิ่มอกอิ่มจันนะชื่อเขาอะ
อิ่มอกอิ่มใจ
เอ้ยป้าอย่าตักเยอะนะ <laughs> เดี๋ยวอิ่มไวกับข้าวกำลังทยอยมานะจ๊ะ
เดี๋ยวหมด โอ้โหสั่งกับข้าวสองอย่าง
สองอย่างไม่อิ่ม
โอ้โห
สั่งแค่นี้แหละครับ
บรรยากาศดีมากค่ะในร้าน บรรยากาศดีมาก
อากาศไม่ดีเลยฮะ
สั่งแค่นี้แหละครับ
แม่ร่มรื่น
คุณ
อันนี้ถ่ายเสร็จแล้วยังครับคุณแม่ครับจะขอชิมแล้วครับ
มีแต่ต้นไม้ฮะ
ตายเลยชิมเลยฮะชิม
ฮะถ่ายชิมเลยชิมเลย
เดี๋ยวจะขอชิมก่อนนะ
อุ้ย
ไหนลอง
ครับว่า
อะไรอะข้าวอะไร
พ่อเป็นพรีเซนเตอร์
มะนาวนี่มันจะเป็น
หมูมะนาว แต่เป็นหมูมะปื๊ดอ่ะ ใส่อะไร ใส่มะขามเหรอ เป็นไงรสชาติ
ใส่ส้ม ใส่ส้มปี๊ด
ป๊าป๊ารสชาติเป็นไงบ้าง
ใส่ส้มปี๊ด
<laughs> เป็นไงรสชาติเป็นไงสัมภาษณ์หน่อย
กินปุ๊บท้องรถจุดชุดแน่นอน
อืบ อะไร เป็นไงบ้างพี่เอ็ม พี่เอ็มยังไม่เคยกินดูทำหน้า พี่เอ็มกำลังงงๆทำหน้า
ยังไม่รู้จักรสชาติเลยครับเดี๋ยว
รสชาติเป็นไงพี่เอ็มกำลังทำหน้า อือหือ
ขออีกสักจานหนึ่งครับ
อือหือ กินหมดแล้วก็คือยังไม่รู้รสชาติ แล้วคนนี้ลงมานอนแล้วครับ
ต้อง
รอไข่เจียวจนสลบไปแล้วครับ <laughs> ไข่เจียวหนู20 ปียังไม่มารอก่อนนะครับ เป็นไงครับพี่เอ็ม รสชาติไหนบอกดิ เป็นยังไงบ้าง ไม่เคยกินเป็นไง มะขาม มันเปรี้ยวเหรอ
มันไม่รู้อะครับแม่ต้
มันใส่ละกงละกำไหนแม่กินดิ แต่ละคนทำหน้าแปลก
องลองอีกสักจานหนึ่งครับ
ๆ ฮะ
มันไม่รู้ว่าจะบอกว่ายังไงดี
อ๋อ ก็หมูยำไง หมูหมักนุ่มแล้วก็ไปยำ เนี่ย หมูเขานุ่มนะ หมูเขาหมักนุ่มเนี่ย เนี่ย แล้วเขาก็ยำพริกขี้หนูอะ ยำพริกเกลือ มันก็คือหมูยำพริกเกลือนี่เองครับ
เอามาอีกสักจานมาชิมอยู่ดี
พี่เอ็มกินแล้วเป็นไงครับ
ไม่รู้รสชาติ
มันแพง
กินกันอร่อยเลยอ่ะ